สวัสดีครับ วันนี้พบกับหลิวธนิศรอีกแล้วครับ บนคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำ วิธี การเพาะ เมล็ด ของมะนาวนะฮะจะปลูกมะนาวด้วยเมล็ดแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะฮะ คลิปนี้ผมจะใช้เมล็ดของมะนาวเนี่ยมาปลูก ดูซิว่าวิธีการของผมเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ ฝานมะนาวนะครับ มะนาวเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะหาเม็ดยากมากเลย โอ้อันนี้อันนี้เราปาดเม็ดไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับนี่เราเจอเมล็ดแล้ว คลิปนี้เราจะมาใช้ เมล็ดของมะนาวเนี่ยปลูกกันนะครับ ดูซิว่า จะใช้เวลานานไหม แต่ที่ผมทำนะฮะไม่นานนะครับผมก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับว่าวิธีการของผมเนี่ย ทำยังไงนะครับ นะครับนี้เมล็ดของมันนะฮะ มะนาวที่ใช้ ในการเพาะเมล็ดเนี่ยจะต้องเป็นลูกสี ออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับ นี่คือแก่แล้วคือคือมะนาวแก่แล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเอาเมล็ดเนี่ย ในเมื่อเราได้เมล็ดแล้วนะครับเราก็จะเอาเมล็ดเนี่ยไปล้างน้ำนะฮะไปล้างน้ำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีเมือกอยู่ที่เมล็ดเนี่ย มันจะทำให้เราจับลำบากนะฮะ เดี๋ยวผมล้างเมล็ดของมะนาวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำวิธีการต่อไป ขั้นตอนต่อไปให้ให้ท่านดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างก่อนนะครับ หลังจากที่เรา นำเมล็ด มะนาวเนี่ยไปล้างเรียบร้อยแล้วล้างเมือกออกนะครับ ที่เราต้องไปล้างเมือกออกเนี่ยเพราะว่าเวลาเราจับนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราก็จับเมล็ดนะมันจะมี ทางปลายนะครับที่ที่ปลายมีดนะครับที่ผมชี้อยู่นะครับเราจะตัดตรงนี้นะฮะตัดตรงนี้นะครับแต่เวลาตัดนะครับต้องระวังอย่าให้ไปกินเนื้อเมล็ดด้านในนะครับ ตัดเพื่อเปิด นะครับตัดเพื่อเปิดนะฮะตัดนิดนึงนะฮะใช้มีดคมๆนะครับตัด นะฮะ อย่างนี้นะครับ ตัดตรงปลายนะครับมันจะมีฝั่งที่เป็นปลายอยู่นะฮะกิบออกนะครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่า มีด มันลื่นอาจจะโดนมือได้นะครับ สำหรับ ท่านที่ทำครั้งแรกนะฮะต้องระวังหน่อยนะฮะ ตัดอย่างนี้ทุกเมล็ดเลยครับ ตัดทุกเมล็ดเลยนะ ตัดนะฮะ นะครับหลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ย ตัดของเอ่อ เราก็อาจจะมาแกะแยกออกนิดนึงครับนิดนึงนะฮะ เพื่อช่วยในการงอกนะครับ นะไม่ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ ครับ เราก็ทำอย่างนี้นะฮะทุกเมล็ดเลยนะครับตัดตรงปลายนะครับแล้วก็ มาแยกออกนิดนึงนะฮะ แยกออก นะครับเมื่อเพื่อเป็นการช่วย ช่วยให้งอกไวขึ้นนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำ ประมาณสัก สามสิบนาทีนะหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับเพื่อให้เมล็ดเนี่ยชุ่มนะฮะเพราะว่าเราเอามา เอามาตากลมอย่างเงี้ยมันอาจจะแห้งนะ ที่เราให้มันแห้งเพราะว่าเราเวลาเราจับเนี่ยมันจะได้จับง่ายขึ้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะลื่นได้นะครับ เราก็มาตัดปลายออกนะครับทุกเมล็ดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดปลายออกแล้วก็มาแกะนิดนึงนะฮะระวังอย่าให้ถูกเนื้อด้านในนะครับระวังอย่าให้ถูกเนื้อด้านในนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาแช่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้เสร็จแล้วผมจะแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปลงกระถางกันนะครับ หลังจากที่เราแช่เม็ดมะนาวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่ให้ความชื้นกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ความชื้นของ มะนาวเนี่ยเม็ดมะนาวเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม สิบห้าหรือสามสิบนาทีก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับให้มันเปียกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็จะเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วเราจะลงกระถางเลยนะครับ เราจะใช้วิธีนี้นะฮะเพาะ เมล็ด มะนาวนะครับแล้ว ผลที่ได้จะมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวอีก ประมาณ สิบวันนะครับเราก็จะมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวตอนนี้เราปลูกกันก่อนนะครับ เราก็ลงกระถางเลยครับเหมือนเดิมนะครับ อาจจะจับยากนิดนึงนะฮะ อันนี้เราลงไปเลยสามเม็ดไปเลยครับอันนี้เราลงไปเลยสามเม็ดนะครับ สามเม็ด แล้วก็กบด้วยบางๆนะครับกบ ไม่ต้องหนานะครับ อันนี้ผมลงไปสองเม็ดนะครับอันนี้สองเม็ด อันนี้เม็ดเม็ดเดียวนะครับ ลองดูนะครับว่าวิธีนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียว แล้วก็ผมก็จะฉีดน้ำนะฮะฉีดน้ำเอ่อ พรมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะฮะ อาจจะมีแสง อ่อนๆนะครับ แล้วประมาณ สิบวันหรือว่าเจ็ดวันเนี่ยถ้ามีงอกหรือว่ามีต้นมะนาวงอกขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะ เอามาให้ดูนะฮะว่า ของเราเนี่ย มันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับวิธีการปลูกมะนาวด้วยเมล็ดนะครับ เดี๋ยว ถ้า มีงอกแล้วหรือมีลำต้นแล้ว ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่ผมได้นำ เม็ดมะนาวเนี่ยลงในกระถางนะครับในกระถางดินไว้ เป็นเวลา สิบวันครับสิบวันเลยฮะ มะนาวของผมเนี่ยที่ลงกระถางไว้เนี่ย ผมอยากจะให้ท่านดูนะครับว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ย มะนาวที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็ปลูกได้นะฮะ แค่สิบวันก็งอกแล้วนะครับก็ขึ้นต้นแล้วครับลองดูฮะ นะฮะมะนาวที่เราได้ทำการเอาเมล็ดเนี่ยลงในกระถางไว้เนี่ยเป็นเวลา สิบวันเนี่ย ต้นมะนาวก็เริ่มมีใบนะฮะ มีใบขึ้นมานะฮะ ซึ่ง มะนาวเนี่ย ที่ผมหยอดไว้นะครับ ก็ มีหลุมนี้ที่สามเม็ดนะฮะ นอกนั้นก็หนึ่งเม็ดหมดแล้วก็มีอีกหลุมหนึ่งก็คือหลุมนี้นะครับ หลุมสองเม็ดแต่ว่า เมล็ดอาจจะไม่งอกนะฮะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับอันนี้อันนี้ ไม่งอกน้อยมากนะครับ งอกน้อยมาก ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าฮะอันนี้อันนี้เล็กมากนะครับ นอกนั้นหนึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดนะครับ หนึ่งเมล็ดอันนี้สามเมล็ดนะครับก็ออกหมดเลยครับสามต้นนะฮะ สามต้นออกหมดเลยนะ ส่วนอันนี้สองเมล็ดเนี่ยออกมาแค่เมล็ดเดียวนะฮะอีกเมล็ดหนึ่งอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพิ่งออกมาได้นิดเดียวนะฮะ ก็แปลว่าการเพาะมะนาว นะฮะด้วยวิธีการของผมเนี่ย ก็ได้ผลนะฮะได้ผลอยู่ครับ ใครที่สนใจอยากจะ ไปทำตามนะฮะใครสนใจที่อยากจะไปทำบ้างอยากปลูกมะนาวด้วยเมล็ดนะฮะ ก็ลองไปทำดูนะครับ หรือใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้ ก็สามารถที่แนะนำกันได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความรู้แชร์ความรู้กันไปนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มี คิดว่ามีประโยชน์นะฮะ หรือเพื่อเป็นการแนะแนวให้กับแนวทางให้กับเกษตรนะฮะหรือเด็ก รุ่นใหม่ๆที่สนใจเรื่องการเกษตรนะครับ ผมคิดว่า ก็เป็นการนำความรู้ของแต่ละคนมาช่วยแชร์กันนะครับเพื่อ ให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเรื่องการเกษตรก็ได้พัฒนาขึ้นไปนะครับ ผมอยากมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะการปลูก พืชผักผลไม้ด้วยเมล็ดเนี่ยเราอาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเราปลูกมะนาวด้วยเมล็ดเราอาจจะมะนาวต้นที่เราได้เนี่ยอาจจะเป็นสายสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมพยายามที่จะบอกหลายๆคนนะฮะว่าการปลูก ผลไม้ด้วยเมล็ดนะฮะหรือปลูกมะนาวด้วยเมล็ดเนี่ยเราอาจจะได้พันธุ์มะนาวใหม่ๆกันก็ได้นะฮะขอให้มีความสุขครับกับคลิปนี้นะฮะ ถ้าคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะคลิปนี้จนจบครับสวัสดีครับผม